มองเหมือนพี่พี่น้อยพูดไหม
ก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันก็คือเราก็ชกตามเกม
ก็เต็มที่แล้วครับ
ยกสุดท้ายก็พยายามเร่งนะพยายามเดิน
ครับ
เป็นไงบ้างครับพอพอวันนี้
ก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงครับพี่
มันอืดไปมันคัดมันขัดมันช้ามันอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ครับแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันพี่
วันนี้เราคิดว่าที่ที่เราแพ้น้องเขาตรงไหนครับน้อง
ครับผม
น่าจะลูกไหนครับ
วงในใช่ไหม
ไม่รู้
วงในลูกกิจเป็นไงบ้างครับน้อง
ก็แข่งครับผม
แข่งเนาะโอ้ก็แม่เสียดายเนาะกำลังลุ้นรางวัลยอดมวยวันนี้
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนดับฝันไหมแบบนี้
ครับผม
<laughs> อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยครับวันนี้
ก็ฝากให้แฟนมวยที่ติดตาม ก็จะ พัฒนาตัวเองต่อไปครับ ก็ขอโทษนะครับพี่
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณค
อ่า
ตัดสินเล็กเตี้ยนมวยไทยครับวันนี้ก็
รับ
คิดว่าจุดที่ต้องกลับไปแก้ไขมีอะไรบ้างวันนี้
ก็ น่าจะถอยครับ
ถอยถอย
เดี๋ยวรอด้วยนะ เดี๋ยวน้ำมัน
น้อง ต้นต้นดูเหมือนจะอึดอัดนะ
ไปก็ ใช่ครับ
อืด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 
อ่าอึดอัดไหม
เรียนนิดนึงครับถ้าไปเล่นจังหวะเพราะวันนี้น่าจะแพ้เขาครับ
อืมเพราะว่าเขาเร็วกว่าใช่ไหม
ช้า
ใช่ครับก็เลยเดินเดินอัดอย่างเดียว
ตัดสินใจเดิน
จังหวะไหนที่ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยต้องเดินแล้วไปเล่นจังหวะไม่ได้แล้ว
ไปยกสามครับ
ไปยกสามเพราะอะไรครับทำให้เราคิดแบบนั้น
ใช่ครับ พอพอเข้าวงในเขาเขาจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่
อืมรับรู้ได้ใช่ไหมจังหวะล็อก
จับได้
มันประเทศนอนมัน
จับเขาแล้วเขาจะไม่เขาอ่อนอ่อน
เนาะ
อืม
อ่อนข้างในครับ
อืมไม่แข็งสู้อะไรประมาณนี้
ก็ ใช่ครับก็ยกสี่ก็เดินอัดเดินอัดนั่นนะ
พอไปยกสามทำให้รู้ยกหน้าต้องเดินอัดเลยใช่ไหมแล้วยกสี่ก็ทำได้
ใช่ครับเดินอัด ครับก็ยกเขาก็ยอมเอง
อืมอืมน้ำหนักนี้เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็โอเคครับก็ ถ้าต่ำได้ก็คือไม่เกินไม่ต่ำกว่าร้อยสามห้าครับ
อืมก็ไฟหน้า
ครับ
ไฟหน้าถ้าจะจะลดลงมาก็ไม่เกินร้อยสามห้าแล้วสูงสุดเหรอครับ
ไม่ไม่เกิน สูงสุดก็ร้อยสามแปดสาม
ร้อย
สามแปด
เก้า
ร้อยสามแปดสามเก้า
ครับสามขอแค่สามแปดพอ
สามแปดครับ
สามแปดใช่ไหม
ครับ
ล่าสุดแพ้ซุปเปอร์เล็กมาวันนั้นดูเหมือนสภาพร่างกายอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไฟนี้ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจแล้ว
แต่งเมียด้วยแต่งเมียด้วยไปนั่น
อ่าแต่งเมียด้วยไฟที่แล้วใช่
พอรุ่งเช้ารุ่งเช้าแต่งเมีย
อ่าอยากจะขอ
อันนี้ก็ได้ของขวัญให้ลูกครับลูกสามเดือน
อ่าเป็นขวัญให้ลูกสามเดือนน้องอะไรครับ
น้องบาซินครับ
น้องบาซินอ่ายินดีด้วยครับกับของขวัญรับขวัญลูกสาวนะพูดเออลูกบ่าวลูกบ่าวขอไปลูกบ่าวอ่ะพูดถึงซุปเปอร์เล็กหน่อยดีกว่าเราแพ้มาที่สงขลาวันนั้น
ลูกลูกบ่าวลูกบ่าว ก็
อยาก
ก็เต็มก็
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมเราคิดว่า
ถ้าหมายว่าโอกาสก็อีกสักไฟก็ได้ครับก็จะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้หน่อยครับ
แล้ว อืมไฟที่แล้วเราแพ้เขาเพราะอะไร
เพราะ ไป
การเตรียมตัว
ไปลนไป
อืม
มั่วใส่พี่เขา
อ่าอ่าแล้วถ้าเจอกันถ้าถ้าเสียโบ๊ทขึ้นป้ายให้เจอกันรอบสองนี่เราจะวางแผนไง
มีอะไรครับ
ก็ จะต้องไม่หนักกว่านี้ครับก็
อืมอืม
ถ้าหนักแล้วก็หนักกว่าเดิมครับ
อืมตอนนี้พร้อมยังครับไฟหน้าขึ้นได้เลยไหม
ก็แล้วแต่เสียเบิร์ดเขาแล้วแต่น้ำมิตรเขา
อืมอืม ครับแต่ว่า
เจอใครก็ไม่เกี่ยวครับ
แต่ก็ก็ก็อยากจะแก้มือเหมือนกันด้วย
ได้ครับ
อ่ะโอเคครับน้องสุดท้ายพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับไฟหน้าทำให้เต็มที่วันนี้ครับก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี รุ่งกิจก็ เอฟ ซี ค่ายมวยโยธารักษ์ทุกคนครับวันนี้ก็ทำเต็มที่ครับก็ไฟหน้าจะ เตรียมตัวให้ดีวันนี้ครับก็คอยติดตามเชียร์นะครับ
ครับผม ยินดีด้วยครับผมอ้าว
หักไหมหักไหมหักไหมหักปากกาเซียนไหม
น่าทานอยู่ปะนี่คุณพ่อของรุ่งกิจกำลังแกะผ้าพันมือให้เป็นไงปะแหมยิ้มกรุ้มกริ่มเลย
ไปก็ต้องไปได้ เล่นเล่น
ลูกบ่าวชนะสวยงามเลยปะ
เล่นเล่นเล่นก่อน
เป็นไงครับพูดอะไรกับลูกชายหน่อย
ไม่ไม่ได้ไปดิ
ไว้ไว้เหล็กก็คือตั้ง
เล่นกลางนี่ เล่นไม่เป็น
<laughs> ได้ป้าตามสบายเลยยังไงนะป้าว่าไงต่อ
พ่อเขินพ่อเขินพ่อเขิน
เขินครับผม
หักไหมหักปากกา
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย
หักไหมหักปากกาไหมหักปากกาไหม
เอาปากกาครับ
อ่าหักปากกานะ
อ่า
มาก็หวัง